ปักษา นักสืบวิญญาณ เปิดม่านความลับของโลกวิญญาณ เมื่อความจริงเปิดเผย ทุกคดีคลี่คลายราตรี กับดวงตาที่เชื่อมวิญญาณ คอยไขปริศนาแห่งความมืดนำพาความลับ จากความตาย ขอต้อนรับเข้าสู่ นักสืบวิญญาณหลอน
ฝนตกหนักในคืนนี้ สายฝนกระหน่ำลงมาไม่หยุด ท่ามกลางความมืดมิดของถนนเส้นเล็กๆ มีชายหนุ่มคนหนึ่งกำลังวิ่งหลบฝน ปักษาวิ่งหลบฝนอย่างไม่คิดชีวิต เขาไม่อยากเปียกมากไปกว่านี้ แถมยังมีเสียงฟ้าร้องคำรามไม่หยุดทำให้บรรยากาศน่ากลัวขึ้นไปอีก โอ๊ย ฝนตกหนักซะด้วย ปักษาบ่นพึมพำ เขาหยุดยืนหลบฝนอยู่ใต้ชายคาร้านค้าเก่าๆ ปักษามองไปรอบๆด้วยความหงุดหงิด เฮ้อวันนี้ไม่มีคดีเลย ไม่มีเงินซื้อบะหมี่กินอีกแล้วสิปักษาพูดกับตัวเอง ขณะที่กำลังจะเดินออกไปท่ามกลางสายฝน จู่ๆก็มีเสียงแปลกๆดังมาจากในร้านค้าเก่า เสียงอะไรนะปักษาหันไปมอง เขาเห็นแสงสลัวๆส่องออกมาจากในร้าน แปลกแฮะร้านนี้น่าจะปิดมานานแล้วนี่ปักษาพึมพำ เขาตัดสินใจเดินเข้าไปดูใกล้ๆ ประตูเก่าๆเปิดออกด้วยเสียงลั่นเอียด ภายในร้านมืดสลัวมีฝุ่นจับหนา แต่ที่แปลกคือมีตู้เกมเก่าๆเครื่องหนึ่งกำลังเปิดอยู่ เอ๊ะ ตู้เกมนี่ ปักษาเดินเข้าไปดูใกล้ๆ จู่ๆหน้าจอก็กระพริบวูบวาบ ภาพบนหน้าจอเปลี่ยนไปเป็นใบหน้าของเด็กชายคนหนึ่ง ช่วยด้วย ช่วยผมด้วย เสียงเด็กชายดังออกมาจากตู้เกม ปักษาสะดุ้งเล็กน้อยแต่ไม่ได้ตกใจมาก นี่นายเป็นวิญญาณหรือ ปักษาถาม ใช่ผมติดอยู่ในนี้มานานมาก ช่วยผมที เสียงเด็กชายตอบ ปักษาถอนหายใจเบาๆ งั้นรอแป๊บหนึ่งนะ ต้องให้เพื่อนฉันมาช่วยดูด้วย ปักษาพูดพลางหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา ฮัลโหลเจราตรีว่างไหม มีงานด่วน ปักษาพูดทางโทรศัพท์ อะไรอีกล่ะ ราตรีถามกลับมา เจอวิญญาณติดอยู่ในตู้เกมเก่า น่าจะต้องการความช่วยเหลือ ปักษาตอบ ตู้เกม เดี๋ยวฉันไปเลยส่งพิกัดมา ราตรีตอบกลับมาอย่างตื่นเต้น หลังจากวางสายปักษาหันไปมองที่ตู้เกมอีกครั้ง รอแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวเพื่อนฉันมา แล้วจะช่วยนายเอง ปักษาบอกวิญญาณเด็กชาย ยี่สิบนาทีผ่านไป ราตรีมาถึงพร้อมกับร่มคันใหญ่ ไหนวิญญาณอยู่ไหน ราตรีถามทันที ในตู้เกมนั่น ปักษาชี้ไป ราตรีเดินเข้าไปดูใกล้ๆ โอ้ นี่มัน Street Fighter สอง ราตรีพูดอย่างตื่นเต้น เจ๊รู้จักเหรอ ปักษาถาม แน่นอนเกมต่อสู้ในตำนานเลยล่ะ ราตรีตอบ จู่ๆร่างของราตรีก็สั่นเทา อีกแล้วเหรอ ราตรีพูดเบาๆ วิญญาณเด็กชายเข้าสิงร่างราตรีทันที ปักษารีบเข้าไปจับมือราตรี ภาพความทรงจำของวิญญาณปรากฏขึ้นในหัวของปักษา ภาพความทรงจำเด็กชายคนหนึ่งกำลังเล่นเกมอย่างสนุกสนาน เย้ ชนะอีกแล้ว เด็กชายดีใจ เก่งจังนะมิว เสียงเพื่อนอีกคนพูด ขอบใจนะภูที่สอนให้เล่น มิวตอบ ภาพตัดไปที่วันต่อมา มิวมาที่ร้านเกมอีกแต่ไม่เจอภู พี่ครับเห็นพี่ภูไหม มิวถามเจ้าของร้าน ไม่รู้สิน้อง ไม่เห็นมาหลายวันแล้ว เจ้าของร้านตอบ มิวผิดหวังแต่ก็นั่งเล่นเกมคนเดียว แต่แล้วจู่ๆก็มีไฟช็อต มิวถูกไฟดูดอย่างรุนแรง ทุกอย่างดับวูบ จบภาพความทรงจำปักษาปล่อยมือจากราตรี ราตรีฟื้นขึ้นมา เป็นไงบ้าง ราตรีถาม ดูเหมือนจะเป็นอุบัติเหตุไฟช็อต แต่มีอะไรแปลกๆ ปักษาตอบ แปลกยังไง ราตรีถาม คือเด็กคนนี้มีเพื่อนชื่อภูแต่หายไปก่อนที่มิวจะเสียชีวิต ปักษาอธิบาย งั้นเราต้องตามหาภูด้วย ราตรีถาม ใช่แต่ก่อนอื่น ปักษาหันไปทางตู้เกม น้องมิว นายอยากให้พวกเราช่วยอะไร ปักษาถาม ผม ผมอยากเจอภู อยากรู้ว่าเขาหายไปไหน เสียงมิวตอบ เข้าใจแล้วงั้นพวกเราจะช่วยตามหาภูให้ปักษาตอบ ขอบคุณครับ แต่ผมมีเงินให้ไม่มากนัก มิวพูดเสียงเบา ไม่เป็นไร แค่นี้ก็พอแล้ว ปักษายิ้ม อ้าว แต่นายบอกว่าไม่มีเงินซื้อบะหมี่ไง ราตรีแซว เฮ้อ เจ๊ก็นะ ปักษาถอนหายใจ เอาล่ะงั้นพรุ่งนี้เราเริ่มสืบกันเลยนะ ราตรีพูด อืม ต้องหาข้อมูลเกี่ยวกับภูให้ได้มากที่สุด ปักษาพยักหน้า ทั้งสองเดินออกมาจากร้านท่ามกลางสายฝนที่ยังคงตกไม่หยุด เจ๊ พรุ่งนี้ไปห้องสมุดกัน ปักษาพูด อืม ฉันจะลองหาข้อมูลคดีเก่าๆด้วย ราตรีตอบ แล้วก็เจ๊ ปักษาหยุดพูดชั่วครู่ อะไร ราตรีถาม ขอยืมร่มหน่อย ฝนตกหนัก ปักษายิ้มแย่ ไอ้เด็กเวร ราตรีส่ายหน้า คดีนี้ดูเหมือนจะไม่ใช่แค่เรื่องของวิญญาณเด็กที่ติดอยู่ในตู้เกม แต่มันอาจซ่อนความลับบางอย่างที่ใหญ่กว่านั้น และการตามหาภูอาจนำไปสู่ความจริงที่ไม่มีใครคาดคิด เช้าวันรุ่งขึ้นที่ห้องสมุดเก่าแก่แห่งหนึ่ง ราตรีกำลังจดจ่ออยู่กับหนังสือพิมพ์เก่า ขณะที่ปักษานั่งหาวอร์ดอยู่ข้างๆ โอ้ยยอยง่วงชะมัด ปักษาบ่น หยุดบ่นได้แล้วมาช่วยฉันหาข้อมูลดีกว่า ราตรีพูดโดยไม่ละสายตาจากหนังสือ แต่มันนานมากแล้วนะเจ๊ยี่สิบปีที่แล้วเนี่ยนะ ปักษาถอนหายใจ นั่นแหละถึงต้องค้นให้ละเอียด ราตรีตอบ จู่ๆราตรีก็ชะงัก เจออะไรเหรอเจ๊ ปักษาถาม นี่ดูนี่สิ ราตรีชี้ที่หนังสือพิมพ์ เด็กชายวัยสิบสองปีเสียชีวิตจากอุบัติเหตุไฟฟ้าช็อตที่ร้านเกม นี่มันมิวชัดๆ ปักษาพูด แต่ดูวันที่สิ มันเกิดขึ้นหลังจากที่ภูหายไปแค่สามวัน ราตรีชี้ แปลกแฮะ ปักษาขมวดคิ้ว ขณะที่กำลังอ่านข่าว ราตรีก็รู้สึกหนาวสั่นขึ้นมาทันที อีกแล้วเหรอ ราตรีพูดเบาๆ ร่างของราตรีเริ่มสั่น ปักษารีบคว้ามือราตรีไว้ ภาพความทรงจำปรากฏขึ้น ภาพความทรงจำ พี่ภูสอนผมเล่นท่านี้หน่อยสิ มิวถาม ได้เลยกดปุ่มแบบนี้นะ ภูสอน พี่ภูเก่งจังเลย มิวชม ฝึกมาเยอะนั่งแต่ระวังนะอย่าเล่นนานเกินไป ภูเตือน ทำไมล่ะครับ มิวถาม ก็แค่ระวังไว้ดีกว่า ภูตอบแบบเลี่ยงๆ ภาพเปลี่ยนไปอีกวัน พี่ภูพี่จะไปไหนเหรอ มิวถาม พี่พี่ต้องไปแล้วล่ะ ภูตอบเสียงเครือ แต่ทำไมล่ะ มิวงง มิวจำไว้นะ อย่าเล่นเกมนานเกินไปเดี๋ยวจะเป็นเหมือนพี่ ภูพูดทิ้งท้าย จบภาพความทรงจำปักษาปล่อยมือราตรี เป็นไงเห็นอะไรบ้าง ราตรีถามหลังฟื้นขึ้นมา แปลกมากภูเหมือนจะรู้อะไรบางอย่าง ปักษาตอบ รู้อะไร ราตรีถาม เขาเตือนมิวไม่ให้เล่นเกมนานเกินไป แล้วบอกว่าจะเป็นเหมือนเขา ปักษาอธิบาย ราตรีลุกขึ้นเดินไปที่ชั้นหนังสือ งั้นลองหาข่าวเกี่ยวกับภูดูดีกว่า ราตรีพูด เธอหยิบหนังสือพิมพ์เก่าอีกฉบับ นี่ไง ราตรีร้อง เด็กชายวัยสิบสี่ปีสูญหายอย่างลึกลับ ครั้งสุดท้ายที่พบเห็นอยู่ที่ร้านเกม มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ปักษาถาม ฉันว่าเราต้องกลับไปที่ร้านเกมอีกที ราตรีเสนอ เดี๋ยวก่อนดูนี่สิ ปักษาชี้ที่มุมห้องสมุด มีเด็กชายคนหนึ่งยืนอยู่ นั่นภู ราตรีถาม แต่วิญญาณนั้นหายไปในพริบตา ตามไป ปักษาร้อง ทั้งสองวิ่งออกจากห้องสมุด เห็นเงาของเด็กชายวิ่งไปทางร้านเกม เขาพาเราไปที่ร้าน ราตรีพูด ระหว่างทางลุงดำโทรมา เป็นไงบ้าง ลุงดำถาม กำลังตามวิญญาณอยู่ครับ ปักษาตอบ ระวังตัวด้วยเรื่องของวิญญาณเด็กมักซับซ้อนกว่าที่เห็น ลุงดำเตือน ครับเดี๋ยวผมจะระวังปักษาตอบ ทั้งสองมาถึงร้านเกม แต่ประตูถูกล็อก ให้ฉันจัดการเอง ราตรีพูดพลางหยิบกิ๊บติดผมออกมา เธอไขกุญแจได้อย่างชำนาญ เจ๊เก่งจังนะปักษาทัก หุบปากไปแค่งานอดิเรก ราตรีตอบ ทั้งสองเข้าไปในร้าน ตู้เกมยังเปิดอยู่เหมือนเดิม มิว นายอยู่ไหม ปักษาเรียก หน้าจอกระพริบ พี่ภู ผมเห็นพี่ภู เสียงมิวตอบ เขาอยู่ที่ไหน ราตรีถาม ข้างหลังตู้ มิวตอบ ปักษาเดินไปดูด้านหลังตู้เกม เขาเห็นรอยขีดเขียนเล็กๆ อย่าเข้าใกล้ มันอันตราย นี่มันลายมือของภู ราตรีถาม ใช่แต่มันหมายความว่ายังไง ปักษาสงสัย จู่ๆไฟในร้านก็ดับวูบ ระวัง ราตรีตะโกน มีเงาดำพุ่งออกมาจากตู้เกม ไอ้เด็กเวรหนีไป ราตรีดึงแขนปักษา ทั้งสองวิ่งออกมาจากร้าน เงาดำนั้นไม่ได้ตามมา นั่นมันอะไรกัน ปักษาถามหอบแหก ฉันว่าเราต้องกลับไปที่ห้องสมุดอีกที ราตรีพูด ทำไมล่ะ ปักษาถาม เพราะฉันเห็นสัญลักษณ์แปลกๆบนตู้เกม ต้องหาข้อมูลให้ได้ ราตรีตอบ ทั้งสองมองหน้ากัน ดูเหมือนว่าคดีนี้จะไม่ใช่แค่เรื่องของเพื่อนที่จากไป แต่มันอาจเป็นเรื่องของบางสิ่งที่ชั่วร้ายกว่านั้น เจ๊ปักษาเรียก อะไร ราตรีหันมา เจ๊หิวไหม ไปกินบะหมี่กัน ปักษายิ้ม ไอเด็กบ้าจะกินได้ลงคอเหรอ ราตรีส่ายหน้า แต่เธอก็ยิ้ม อย่างน้อยการได้หยุดพักสักครู่ก็คงดีกว่า ต้องเผชิญกับความน่ากลัวนี้ต่อไป ที่ห้องสมุดหลังจากกินบะหมี่เสร็จ ราตรีกำลังค้นหาหนังสือโบราณในชั้นหนังสือลับ เจ๊เจอหรือยังปักษาถามพลางหาว นี่ช่วยหาหน่อยสิ ราตรีบ่น ก็กำลังหาอยู่นี่ไง ปักษาตอบทั้งที่กำลังเอาหัวพิงชั้นหนังสือ จู่ๆหนังสือเล่มหนึ่งก็ร่วงลงมา โอ้ย ปักษาร้องเมื่อหนังสือตกใส่หัว นั่นไง ราตรีชี้ที่หนังสือ ตำนานเกี่ยวกับวิญญาณและเครื่องเล่นโดยอาจารย์เทพสว่างใจ หนังสือเล่มนี้ฉันหามาตั้งนาน ราตรีพูดอย่างตื่นเต้น เธอรีบเปิดหนังสือ นี่ดูนี่สิ ราตรีชี้ สัญลักษณ์รูปตาที่มีเปลวไฟเป็นเครื่องหมายของการดูดวิญญาณ เหมือนที่เห็นบนตู้เกมเลย ปักษาพูด อ่านต่อสิ ราตรีกระตุ้น เครื่องเล่นที่ถูกสลักสัญลักษณ์นี้จะกลายเป็นที่กักขังวิญญาณ ผู้ที่เล่นนานเกินไปจะถูกดูดวิญญาณเข้าไป นี่มัน ปักษาชะงัก ใช่ภูคงรู้เรื่องนี้ ราตรีพูด แล้วเขาถึงได้เตือนมิว ปักษาต่อประโยค แต่ทำไมภูถึงรู้ล่ะ ราตรีสงสัย ขณะนั้น คุณกำลังอ่านหนังสือของอาจารย์เทพอยู่เหรอ เสียงบรรณรัชราดังขึ้น ทั้งสองสะดุ้ง คุณลุงรู้จักอาจารย์เทพหรือ ราตรีถาม แน่นอนเขาเคยเป็นนักวิจัยเรื่องวิญญาณ บรรณรักษ์ตอบ แล้วตอนนี้เขาอยู่ที่ไหน ปักษาถาม เขาเสียชีวิตไปแล้ว บรรณรักษ์ตอบเสียงเบา เสียชีวิต ราตรีทวนคำ ใช่หลังจากที่เขาส่งตู้เกมปริศนามาที่ร้านนั้น บรรณรักษ์เล่า ปักษากับราตรีมองหน้ากัน คุณลุงช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหม ราตรีขอร้อง บรรณรักษ์ถอนหายใจ ยี่สิบ ปีที่แล้ว อาจารย์เทพกำลังวิจัยเรื่องการกักวิญญาณ บรรณรักษ์เริ่มเล่า เขาสร้างตู้เกมพิเศษขึ้นมาหวังจะใช้มันกักวิญญาณร้าย แต่มันกลับกลายเป็นว่าตู้เกมนั้นดูดวิญญาณของทุกคนที่เล่นมันนานเกินไป ผู้คงเป็นเหยื่อคนแรก ราตรีพูดเบาๆ ใช่และอาจารย์เทพก็พยายามจะแก้ไขมัน บรรณรักษ์พูดต่อ แต่ก่อนที่เขาจะทำสำเร็จ ก็มีคนตายไปอีกคน มิว ปักษาพูด อาจารย์เทพรู้สึกผิดมาก เขาพยายามทำลายตู้เกม บรรณรักษ์เล่า แต่มันทำลายไม่ได้ บรรณรักษ์พูดเสียงสั่น แล้วอาจารย์เทพเสียชีวิตได้ยังไง ราตรีถาม เขาฆ่าตัวตาย บรรณรักษ์ตอบ ความเงียบปกคลุมไปทั่ว แต่ก่อนตายเขาทิ้งบันทึกไว้เล่มหนึ่ง บรรณรักษ์พูดต่อ อยู่ที่ไหนครับ ปักษาถาม ในห้องใต้หลังคาของร้านเกม บรรณรักษ์ตอบ ทันใดนั้น ไฟในห้องสมุดก็ดับวูบ ระวัง ปักษาตะโกน เงาดำพุ่งเข้าใส่บรรณรักษ์ ไม่ ราตรีร้อง แต่ปักษาดึงเธอไว้ทัน เงาดำหายไปพร้อมกับบรรณรักษ์ คุณลุง ราตรีร้อง เจ๊เราต้องไปที่ร้านเกม ปักษาพูด แต่ราตรีลังเล ไม่มีเวลาแล้วต้องหาบันทึกนั้นให้เจอ ปักษายืนกราน ทั้งสองรีบออกจากห้องสมุด แต่ก่อนจะไป ราตรีหยิบหนังสือของอาจารย์เทพติดมือมาด้วย มันอาจจะมีประโยชน์ เธอพูด ระหว่างทาง เจ๊ระวังตัวด้วยนะ ปักษาพูด นายเองก็เหมือนกัน ราตรีตอบ ทั้งสองมองไปที่ร้านเกมที่มืดมิด ไม่รู้ว่าอะไรรออยู่ข้างใน แต่พวกเขาต้องเข้าไป เพื่อช่วยทุกคน และเพื่อหยุดความชั่วร้ายนี้ หน้าร้านเกมในยามค่ำคืน ปักษาและราตรียืนมองประตูร้านที่ปิดสนิท แน่ใจนะว่าจะเข้าไป ราตรีถาม ไม่มีทางเลือกแล้วล่ะ ปักษาตอบ ราตรีใช้กิ๊บติดผมไขประตูอีกครั้ง เจนี่เก่งจริงๆ ปักษาชม เงียบหน้า ราตรีตอบแต่มีรอยยิ้มบางๆ ทั้งสองเข้าไปในร้าน ความมืดปกคลุมไปทั่วมีเพียงแสงจากหน้าจอตู้เกมที่ยังเปิดอยู่ มิว นายอยู่ไหม ปักษาเรียก ไม่มีเสียงตอบ แปลกแฮะ ราตรีพึมพำ บันไดขึ้นห้องใต้หลังคาอยู่ไหน ปักษาถาม ราตรีส่องไฟฉายไปรอบๆ นั่นไง เธอชี้ไปที่มุมห้อง มีบันไดเก่าๆนำขึ้นไปสู่ความมืด ทั้งสองเดินขึ้นบันได แต่ละขั้นส่งเสียงอีดอาด เจ๊ระวังนะปักษาเตือน นายก็เหมือนกัน ราตรีตอบ พวกเขามาถึงห้องใต้หลังคา ฝุ่นจับหนาไปหมด มีกล่องและของเก่ามากมายวางเกลื่อนกลาด แยกกันหาดีกว่า ราตรีเสนอ ปักษาพยักหน้า ทั้งสองแยกย้ายกันค้นหา ผ่านไปสักพัก เจอแล้ว ราตรีร้อง เธอหยิบสมุดบันทึกเล่มเก่าออกมา ปักษารีบเดินเข้ามาดู แต่จู่ๆระวังเสียงของมิวดังมาจากข้างล่าง เงาดำพุ่งขึ้นมาจากพื้น ราตรีผลักปักษาออก เงานั้นพุ่งเข้าใส่เธอ เจ๊ปักษาตะโกน ร่างของราตรีสั่นเทา อีกแล้วหรือ ราตรีพูดเบาๆ แต่ครั้งนี้แปลกไป ดวงตาของราตรีเปลี่ยนเป็นสีแดงก่ำ ฮ่าฮ่า ในที่สุดก็ได้ร่างที่ต้องการ เสียงแปลกๆดังออกมาจากปากราตรี นาย นายเป็นใคร ปักษาถาม ข้าเหรอ ข้าคือผู้ที่สร้างตู้เกมนี่ไง เสียงนั้นตอบ อาจารย์เทพ ปักษาทวนคำ ใช่ และข้าต้องการร่างนี้ วิญญาณของอาจารย์เทพพูดผ่านร่างราตรี ทำไม ปักษาถาม เพราะเธอมีพลังพิเศษ พลังที่จะช่วยให้ข้าทำงานให้สำเร็จ อาจารย์เทพตอบ งานอะไร ปักษาถาม การรวบรวมวิญญาณทั้งหมด อาจารย์เทพตะโกน นายบ้าไปแล้ว ปักษาตะโกนกลับ บ้างั้นเหรอ แต่นี่คือทางเดียวที่จะช่วยให้วิญญาณทั้งหมดได้หลุดพ้น อาจารย์เทพพูด โดยการกักขังพวกเขาเหรอ ปักษาถาม ไม่ใช่การกักขังแต่เป็นการปลดปล่อย อาจารย์เทพตอบ ขณะนั้น ปักษาเสียงของมิวดังขึ้น ปักษาหันไปมอง ภูยืนอยู่ข้างมิว พี่ภูปักษาพูดเบาๆ ปักษาจับมือผม ภูตะโกน ปักษาไม่ลังเล เขาวิ่งไปจับมือภู ภาพความทรงจำปรากฏขึ้น ภาพความทรงจำอาจารย์เทพกำลังทำพิธีกรรมบางอย่าง เขาสลักสัญลักษณ์ลงบนตู้เกม ด้วยพลังแห่งความมืดข้าจะช่วยให้วิญญาณทั้งหมดได้หลุดพ้น อาจารย์เทพพึมพำ แต่มีบางอย่างผิดพลาด พลังงานปริศนาพุ่งออกมา ตู้เกมเริ่มดูดวิญญาณของทุกคนที่เข้าใกล้ ไม่นี่ไม่ใช่สิ่งที่ข้าต้องการ อาจารย์เทพตะโกน จบภาพความทรงจำปักษาปล่อยมือจากภู มันเกิดอะไรขึ้น ปักษาถาม อาจารย์เทพใช้พลังมืดมันผิดพลาด ภูตอบ และตอนนี้เขากำลังจะทำมันอีกครั้ง มิวเสริม ร่างของราตรีเริ่มลอยขึ้น ใช่และครั้งนี้ข้าจะไม่ผิดพลาด อาจารย์เทพตะโกน เจราตรี สู้นะ ปักษาตะโกน ร่างของราตรีสั่นเทา ปักษาเสียงของราตรีดังแผ่วเบา เจ๊ผมรู้ว่าเจ๊ทำได้ ปักษาให้กำลังใจ ไม่อย่าต่อต้านข้า อาจารย์เทพตะโกน แต่ราตรีกำลังต่อสู้ นี่เป็นร่างของฉัน นายไม่มีสิทธิ์ ราตรีตะโกน ปักษาบันทึก ภูตะโกน ปักษาหยิบสมุดบันทึกที่ตกอยู่ เขารีบเปิดอ่าน วิธีแก้ไขคำสาปต้องใช้ เร็วเข้า มิวร้อง แต่เงาดำกำลังจะพุ่งเข้าใส่ปักษา ระวัง ภูตะโกน เงาดำพุ่งเข้าใส่ปักษา แต่จู่ๆแสงสว่างก็พุ่งออกมาจากตัวเขา อะไรกัน อาจารย์เทพตะโกน ปักษารู้สึกเหมือนมีบางอย่างในตัวกำลังตื่น เด็กนั่นเป็นไปไม่ได้ อาจารย์เทพพูดด้วยความตกใจ ดวงตาของปักษาเปลี่ยนเป็นสีทอง นายจำได้แล้วสินะ ภูถาม อืม ผมจำได้แล้ว ปักษาตอบน้ำเสียงเปลี่ยนไป นี่มัน มิวพูดอย่างตกใจ ใช่ ผมคือผู้พิทักษ์วิญญาณ ปักษาพูด ภาพความทรงจำพรั่งพรูเข้ามา ยี่สิบ ปีที่แล้ว ปักษาในวัยเด็กกำลังฝึกพลังกับลุงดำ หน้าที่ของเราคือปกป้องดุลยภาพระหว่างโลกของคนเป็นและคนตาย ลุงดำสอน แต่ทำไมต้องเป็นหนูด้วยครับ ปักษาถาม เพราะลูกเกิดมาพร้อมกับพลังพิเศษ ลุงดำตอบ ภาพเปลี่ยนไปอีกวัน ปักษาได้ยินข่าวเกี่ยวกับตู้เกมปริศนา เขาแอบตามลุงดำมาที่ร้านเกม และพบอาจารย์เทพกำลังทำพิธีกรรม หยุดเดี๋ยวนี้ ลุงดำตะโกน ไม่มีใครหยุดข้าได้ อาจารย์เทพตอบ การต่อสู้เกิดขึ้น ปักษาพยายามช่วยช่วยเหลือทุกคน แต่อาจารย์เทพใช้พลังมืดโจมตี ปักษาบาดเจ็บที่ศีรษะ และสูญเสียความทรงจำ จบภาพความทรงจำ ตอนนั้นลุงดำช่วยผมไว้ปักษาพูด และเก็บพลังของนายไว้จนกว่าจะถึงเวลาผู้เสริม แต่ทำไมนายถึงรู้ปักษาถาม เพราะผมเห็นทุกอย่างก่อนที่จะถูกดูดเข้าไปในตู้เกม ผู้ตอบ พอกันที อาจารย์เทพตะโกนผ่านร่างของราตรี พลังมืดระเบิดออกมา เจ๊ปักษาตะโกน ช่วยด้วยปักษา ราตรีพยายามต่อสู้ ปักษารีบอ่านบันทึก วิธีแก้ไขคำสาปต้องใช้พลังของผู้พิทักษ์วิญญาณร่วมกับพลังของร่างทรง นั่นมัน มิวร้อง ใช่เจ๊ราตรีกับผม ปักษาพูด แต่ฉันควบคุมร่างนี้แล้ว อาจารย์เทพหัวเราะ ไม่จริงหรอก ปักษายิ้ม เจราตรีเก่งกว่าที่นายคิด ปักษาพูด ราตรีกำลังต่อสู้อย่างหนัก ปักษาเร็วเข้า ราตรีตะโกน ปักษารีบวิ่งไปจับมือราตรี แสงสว่างสาดส่องไปทั่วห้อง ไม่ อาจารย์เทพกรีดร้อง วิญญาณของเขาถูกดึงออกจากร่างราตรี เจ๊ทำด้วยกันนะ ปักษาพูด ราตรีพยักหน้า ทั้งสองไร่คาถาโบราณ ด้วยพลังแห่งแสงสว่างปักษาเริ่ม เราขอปลดปล่อยดวงวิญญาณทั้งปวง ราตรีต่อ ให้หลุดพ้นจากพันธนาการ ทั้งสองพูดพร้อมกัน แสงสว่างพุ่งออกจากตู้เกม วิญญาณมากมายลอยออกมา ไม่งานของข้า อาจารย์เทพร้อง มันจบแล้วอาจารย์ปักษาพูด นายทำผิดพลาด แต่ยังไม่สาย ราตรีเสริม ยังมีทางเลือกอื่น ปักษาพูด อาจารย์เทพนิ่งไป ข้าข้าทำอะไรลงไป เขาพูดเสียงสั่น ไปเถอะครับอาจารย์ ผู้พูด ไปสู่ความสงบ มิวเสริม แสงสว่างอ่อนๆห่อหุ้มร่างของอาจารย์เทพ ขอโทษ ขอโทษทุกคน เขาพูดก่อนจะจางหายไป วิญญาณทั้งหมดค่อยๆลอยขึ้นสู่ท้องฟ้า พี่ภู มิวหันไปหาเพื่อน ไปกันเถอะมิว พวกเราอยู่ที่นี่นานพอแล้ว ภูยิ้ม ขอบคุณนะที่ช่วยพวกเรา มิวพูดกับปักษาและราตรี ทั้งสองวิญญาณค่อยๆจางหายไป ตู้เกมดับวูบ ทุกอย่างเงียบสงบ เจ๊เป็นไงบ้าง ปักษาถามอย่างเป็นห่วง ฉันไม่เป็นไรแต่นายล่ะ ราตรีถาม ผมจำทุกอย่างได้แล้ว ปักษาตอบ งั้นก็ดี ราตรีถอนหายใจ เจ๊ปักษาเรียก อะไร ราตรีหันมา หิวไหม ไปกินบะหมี่กัน ปักษายิ้ม ราตรีหัวเราะ ไอเด็กบ้ายังจะกินได้อีกเหรอ แต่เธอก็ยิ้ม ทั้งสองเดินลงมาจากห้องใต้หลังคา ออกมาสู่ท้องฟ้ายามเช้า แสงอาทิตย์กำลังขึ้น เริ่มต้นวันใหม่ และการเดินทางใหม่ของทั้งคู่ หนึ่งสัปดาห์หลังเหตุการณ์ที่ร้านเกม ปักษานั่งอยู่บนหลังคาบ้านมองดูพระอาทิตย์ตก นั่งอยู่นี่เองเหรอ เสียงของราตรีดังขึ้น อ้าวเจ๊ ปักษาหันไปยิ้ม ราตรีปีนขึ้นมานั่งข้างๆ ยังคิดถึงพวกเขาอยู่เหรอ ราตรีถาม นิดหน่อย ปักษาตอบ มิวกับพี่ภูคงไปสบายแล้วล่ะ ราตรีพูดปลอบ อืม ผมรู้ ปักษายิ้ม แล้วความทรงจำทั้งหมดกลับมาแล้วหรือ ราตรีถาม เกือบหมดแล้วล่ะ ปักษาตอบ เล่าให้ฉันฟังหน่อยสิ ราตรีขอ ปักษาถอนหายใจเบาๆ ผมเป็นลูกศิษย์ของลุงดำมาตั้งแต่เด็ก ปักษาเริ่มเล่า ลุงดำเป็นผู้พิทักษ์วิญญาณรุ่นก่อน แล้วตอนที่อาจารย์เทพทำพิธีนั่น ผมแอบตามลุงดำมาพยายามจะช่วย แต่กลับโดนโจมตีจนความทรงจำหาย ราตรีต่อประโยค ใช่ และลุงดำก็ผนึกพลังของผมไว้ ปักษาพูด จนกว่าจะถึงเวลาที่เหมาะสม ราตรีเสริม แต่ที่แปลกคือทำไมเจ๊ถึงมีพลังร่างทรงหลักปักษาถาม ราตรียิ้ม บางที มันอาจเป็นโชคชะตาก็ได้ เธอตอบ ขณะนั้น เฮ้ย พวกเอ็งขึ้นไปทำอะไรบนนั้น เสียงลุงดำตะโกนมาจากข้างล่าง ไม่มีอะไรครับลุง ปักษาตะโกนตอบ ลงมากินข้าวได้แล้ว ลุงดำตะโกน ปักษากับราตรีหัวเราะ ไปกันเถิด ราตรีชวน แต่ก่อนจะลง เจ๊ปักษาเรียก อะไร ราตรีหันมา ขอบคุณนะที่อยู่เคียงข้างผมมาตลอด ปักษาพูด ราตรียิ้ม นายก็เหมือนกัน ไอ้เด็กเวร ทั้งสองเดินลงมาข้างล่าง ที่โต๊ะอาหารลุงดำรออยู่พร้อมกับอาหารร้อนๆ วันนี้ไม่มีบะหมี่นะ ลุงดำบอก โอ้ยยอย ปักษาทำหน้าเซ็ง ราตรีหัวเราะ กินข้าวกับกับข้าวบ้างก็ดี เธอแซว ทั้งสามนั่งล้อมวงกินข้าว บรรยากาศอบอุ่นเหมือนครอบครัว เออ พวกเอ็ง ลุงดำเอ่ยขึ้น มีคดีใหม่เข้ามา ลุงดำพูด คดีอะไรครับ ปักษาถาม มีคนเห็นวิญญาณแปลกๆที่โรงเรียนร้าง ลุงดำตอบ ปักษากับราตรีมองหน้ากัน ไปกันไหม ปักษาถาม แน่นอน ราตรียิ้ม แต่ก่อนอื่นกินข้าวให้หมดก่อน ลุงดำสั่ง ทั้งสามหัวเราะ นี่คงเป็นจุดเริ่มต้นของการผจญภัยครั้งใหม่ ของนักสืบวิญญาณและร่างทรงสาว ที่จะออกตามหาความจริง และช่วยเหลือผู้คนต่อไป ไม่ว่าพวกเขาจะเป็นคนเป็น หรือคนตายก็ตาม ก็จบไปแล้วนะครับคุณผู้ชมทุกท่าน